วันที่สิบเอ็ดวันอะไร
ไม่ทราบ พฤหัสมั้งหรือศุกร์เนี่ย
Look at this.
เก็บรายละเอียดอืม
This โอเค
Yes yes yes
มา จะมาตัดกันนะคะ ตัดให้ไปเป็นเอ่อใบไม้ก็คือเอ่ออุ้ย
ระวังมือลูก
ตัดลงไปนะคะ อย่าให้มันตัดกันนะทุกคนให้มันบรรจบกันเฉยๆนะคะ ห้ามตัดกันนะคะ อุ้ยค่อยๆเอาออกนะคะ เดี๋ยวมันไปหักใบข้างบนนะคะ ต่อไปนะคะ เกลาให้มันดูบางๆนะคะ จะได้เห็นข้างในนะคะ เราจะได้ทำงานง่ายๆนะคะ อุ๊ยอุ๊ยโอเค